สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะครับพบกับผมอนุสรณ์ธรรมใจนะครับเพื่อสนทนาสถานการณ์พลังงานเพื่อให้เกิดประโยชน์ความรู้ที่จะเอาไปใช้แล้วก็ได้ติดตามสถานการณ์ล่าสุดของกิจการพลังงานครับ
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย คนขับรถอย่างเรายิ่งต้องมีสติ เพราะหน้าที่ของเราไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงสนทนานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติดร.ทรงภพ พลจันทร์นะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับดร.อนุสรณ์ครับ
ครับวันนี้คงต้องถามคำถามซึ่ง อาจจะตอบยากสักนิดหนึ่งแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดหรืออะไรก็ตามนะฮะ
ครับ
คือคนจำนวนมากเนี่ยเข้าใจว่ารายได้จากการให้สัมปทานปิโตรเลียมสัมปทานก๊าซธรรมชาติในแหล่งของไทยเนี่ย
ครับ
เรา ไม่ได้มีผลประโยชน์เข้ารัฐมากเท่าที่ควรเพราะเราไปทำสัมปทานทำสัญญาที่เสียเปรียบหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
อย่างนั้นขออนุญาตแสดงข้อเท็จจริงเลยนะฮะ
ว่าเป็นยังไงฮะ
ว่าณวันนี้เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ถ้าไล่ออกมาเนี่ยนะฮะในแต่ละปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 50 มา
ครับ
ถึงณปัจจุบันเนี่ยปีหนึ่งรายได้รัฐเนี่ยเกินแสนล้าน
ครับ
นะในปี 55 เนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ฮะ
คาดว่าจะมีรายได้ประมาณ
ครับ
160,000 ล้านบาทนะฮะซึ่ง ถ้าถามว่ากรมเชื้อเพลิงในธุรกิจปิโตรเลียมเนี่ยสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเนี่ย
ครับ
เป็นหน่วยราชการที่จัดเก็บรายได้เป็นอันดับ 4 นะของประเทศนะฮะรองจากสรรพากรสรรพสามิตศุลกากร
ครับ ครับคือโดยตัวเลขเนี่ยท่านยืนยันว่ารายได้ที่เข้ารัฐเนี่ย
ครับ
จากกิจการเหล่านี้ที่เราให้สำรวจให้ผลิตเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่น้อย
ไม่น้อยแล้วก็คิดว่ามันเป็นมาตรฐานโลก
ฮะ
ขออนุญาตชี้แจงในรายละเอียดข้อเท็จจริงนะฮะ
ฮะ ฮะ
อันนี้คือผมพลอตมารายได้รัฐเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เริ่มช่วงชัชวาลที่เริ่มผลิตมาตั้งแต่
นี่สมัย
สมัย
ท่านพลเอกเปรม
ใช่ครับใช่ครับก็เริ่มผลิตมาณวันนี้นะฮะจะเห็นว่ารายได้เนี่ยอยู่ที่ระดับ
ฮะ
160,000 ล้านแล้ว
ครับเดิมเนี่ยต่ำกว่า 20,000 ล้านช่วงปีแรกๆของการสำรวจใช่ไหม
โอ้ย ไม่กี่ร้อยล้าน
ไม่กี่ร้อยล้านด้วย
เพราะว่าผลิตนิดเดียวนะฮะก็เริ่มพัฒนามันขึ้นมานะฮะวันนี้เนี่ยสีแดงๆเนี่ยสีม่วงเนี่ยก็คือภาคหลวงนะฮะไอ้สีเขียวนี้ก็คือ
ฮะ ครับ
เป็นภาษีเงินได้ปิโตรเลียม
ครับ
แล้วก็สีน้ำตาลที่มาจากข้างบนเนี่ยก็คือพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซีย
ครับ
ปี 10,000 กว่าล้าน
อืม
นะก็ขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดนิดหนึ่งว่า
ฮะ
ในปี 2555 เนี่ย
ครับ
ค่าภาคหลวง 60,000 ล้านประมาณนะฮะองค์กรร่วมไทยมาเลเซียประมาณ 15,000 ล้าน
ครับ
ผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษในกรณีที่ราคาน้ำมันสูงเนี่ย
ครับ
เราก็ได้มาอีก 4,000 ล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็ภาษีเงินได้ปิโตรเลียมอีกประมาณ 80,000 ล้าน
ครับ
นะฮะ ผมอยากจะสรุปอย่างนี้ว่าตั้งแต่เริ่มสำรวจและผลิตปิโตรเลียมมาถึงณปัจจุบันเนี่ย นะฮะมูลค่าปิโตรเลียมทั้งหมดเนี่ยก็คือ 3.4 ล้านล้านบาทนะครับเป็นเงินลงทุนนะประมาณเกือบ
ครับ
1.5 ล้านล้านบาท
ครับ
ก็ถ้าพูดถึงว่าในมูลค่าปิโตรเลียม 100% เนี่ย
ครับ
เป็นเงินลงทุนสัก 43%
ครับ
นะฮะกำไรก็ประมาณ 1.9 ล้านล้านบาท
ก็หมายความว่าที่เราไปสำรวจไปผลิตเนี่ยเป็นมูลค่าลงทุนเนี่ย 43%
43% คือถ้าเราไม่ใส่เงินลงไปนะ มันก็ไม่ขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นแต่ละปีเนี่ย
ฮะ
ใช้เงินลงทุนเนี่ยแสนกว่าล้านต่อปีเพื่อจะรักษาระดับการผลิตหรือเพิ่มกำลังการผลิต
ครับ ที่เหลือเนี่ยถึงเป็นกำไร
ถึงเป็นกำไรไอ้กำไรนี่ก็คือประมาณ
ใช่ไหมฮะ ครับ
57% ก็มีเสียงเรียกร้องก็ได้มีการร้องขอว่า มูลค่าปิโตรเลียม100ถังเนี่ยรัฐบาลควรจะเก็บ80ถัง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้า80ถังเนี่ยมันก็ขาดทุนมันก็ทำไม่ได้
ครับก็คือไม่มีเงินลงทุน
ไม่มีคือถ้าหักเงินลงทุน43ถังเนี่ยกำไรอยู่แค่
ครับ
57นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรียกร้อง 80% ของจำนวนที่ผลิตได้เนี่ยมันทำไม่ได้
ครับ
นะฮะ จะเห็นว่าแหล่งปิโตรเลียมในประเทศไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เงินลงทุนสูงนะฮะไอ้กำไรที่บอกว่าเกือบ2ล้านล้านบาทเนี่ย
ครับ
รัฐบาลได้ประมาณเกือบ 1.2 ล้านล้านบาทบริษัทได้ประมาณเกือบ8แสนล้าน
ครับ
ก็คือคิดเป็นสัดส่วนเนี่ย ประมาณ 60-40 กำไรนะฮะส่วนที่เป็นกำไร
ครับ ทีนี้การที่เป็น 60-40 เนี่ย
ครับ
ทำไมไม่ 70-30 ทำไมไม่ 80-20 หรือทำไมไม่ 50-50 เอาเกณฑ์อะไรมาคิดว่า 60-40
ผลประโยชน์ตอบแทนของรัฐในการดีไซน์กฎหมายเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ต้องดู2เรื่อง
ครับ
นะฮะหนึ่งก็คือศักยภาพปิโตรเลียม ว่าขนาดของแหล่งที่จะค้นพบเนี่ย
ฮะ
มันมีปริมาณเท่าไหร่ สองมูลค่าการลงทุนว่าจะผลิต1บาร์เรลเนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่
ครับ
แล้วค่อยมาดูว่าผลประโยชน์ของรัฐจะเป็นยังไงนะฮะอย่างถ้าผมเป็นซาอุดิอาระเบียก็อาจจะต้องเพิ่มตรงนี้เพราะว่าเจาะหลุมหนึ่งไหลมา
ครับ
80,000 ของเราในหลุมละ20หลุมละ200 นะฮะเพราะนั้นมูลค่าการลงทุนมันสูง
ครับ
เพราะนั้นต้องมาดูสัดส่วนที่เหมาะสม
ฮะ
ระหว่างนะฮะก็เลยขออนุญาตเรียนว่าอันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะฮะ
ส่วนแบ่งรายได้รัฐ
แต่ละรีจิมของรัฐนะฮะก็จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยนะฮะก็เป็น รายได้ของบริษัท
ครับ
นะฮะข้างล่างก็เป็นรายได้ของรัฐบาล
รัฐบาล
นะฮะ ของไทยแลนด์ที่กฎหมายที่เรียกว่า Thailand One พ.ศ. 2514 เนี่ย เราเก็บค่าภาคหลวง 12.5% fix เลย
ครับ
นะฮะก็คือใน100ถังไม่รู้ว่าเองกำไรขาดทุนไม่รู้เก็บ
ครับ
12.5 เมื่อมีกำไรนะฮะก็แบ่งกันคนละ 50 ก็คือภาษีเงินได้ปิโตรเลียมเนี่ย 50%
ครับ
นะฮะใน ผลประโยชน์ใน Thailand One เนี่ยต้องเรียนว่าตั้งแต่ 2514 มา เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก50 ถึง 60% รายได้รัฐนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเจอแหล่งสิริกิติ์เจอแหล่งน้ำพองแล้วก็นึกว่าโอ้โห
ครับ
ประเทศไทยมีน้ำมันมหาศาล
ครับ
ก็เลยไปแก้กฎหมายที่เรียกว่า Thailand 2 ปรากฏว่า หักค่าใช้จ่ายรัฐบาลเก็บโบนัสอะไรมากมายแล้วปรากฏว่าทำไม่ได้
ครับ
คือยิ่งผลิตยิ่งขาดทุน
ครับ
นะฮะก็เลยแก้กฎหมายใหม่เป็น Thailand 3 ซึ่งแก้เมื่อปี
ครับ
2532 นะค่าภาคหลวงเนี่ยถ้าผลิตน้อยเก็บน้อยก็คือ
ครับ
5% ถ้าผลิตมากเก็บมากก็คือ 15%
ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดนะครับการที่เราจัดสรรรายได้ของรัฐแล้วก็รวมทั้งจัดสรรรายได้ ให้เป็นธรรมกับเอกชนที่มาลงทุนนะฮะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับพวกเราทุกคนเพราะว่าทรัพยากรตรงนี้เป็นทรัพยากรของประเทศของส่วนรวมฉะนั้นการจัดสัดส่วนรายได้ผลประโยชน์แบบไหนที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศนี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องสนทนากันต่อในช่วงต่อไปนะครับพักกันสักครู่ก่อนครับ
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย คนขับรถอย่างเรายิ่งต้องมีสติ เพราะหน้าที่ของเรา ไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์